เรายังอยู่ที่บึงกาฬอีกแหละ
ยังอยู่บึงกาฬนะ
นะคะ
นี่เขาบอกว่าชาวสวนยางพาราที่จังหวัดบึงกาฬนะครับใช้เวลาว่างออกหาน้ำผึ้งเดือน5นะต้องเป็นน้ำผึ้งเดือน5นะแต่ว่าตอนนี้ยังเดือน4อยู่นะ <laughs> ขายสร้างรายได้วันละ500
<laughs> ก็
ถึง 1,000 บาทให้ครอบครัวโอ้นะได้
ปลูก
เงินจำนวนเยอะทีเดียวนะในแต่ละวัน
นะคะก็ราคายางตกนะก็มาหาน้ำผึ้งแทนนะคะ
อืม ใช่
ชาวสวนยางในพื้นที่ตำบลโนนสมบูรณ์อำเภอเมืองบึงกาฬใช้เวลาว่างหลังจากการกรีดยางพาราเสร็จแล้วก็รวมกลุ่มกันออกหาน้ำผึ้งนะคะมาขายในช่วงหน้าแล้งทำรายได้ต่อคนเนี่ย500 ถึง 1,000 บาทซึ่งนายอุดรสอนเท่าอายุ 29 ปีบอกว่าการตีผึ้ง
อืม
ก็ทำได้หลายวิธีแล้วแต่คนจะนำมาประยุกต์ใช้ส่วนตัวจะเอารังผึ้งมีวิธีง่ายๆอุปกรณ์ไม่เยอะแค่ 5-6 ชิ้นเท่านั้นเองมีมีด มีค้อนตีตะปู
อืม
นะคะมีไฟแช็กมีตะปูมีเชือกมีปิ๊บหรือมีกระป๋องมีหูหิ้วอุปกรณ์เขานี่นะคะเจาะรูไว้ให้รอบ
อืม
ตะกร้าหรือว่ากระติกเอาไว้ใส่รังผึ้งนะคะการเอารังผึ้งเริ่มแรกเราต้องเอามีดที่เตรียมมาเนี่ยตัดต้นไม้หรือกิ่งไม้ขนาดรอบ 1.5 ถึง 2 นิ้วยาวสัก 80 เซนติเมตรถึง 1 เมตรนำมาทำเป็นขั้นบันไดสำหรับปีนขึ้นไปนะคะขณะเดียวกันอีกคนนึงก็ไปเก็บเศษไม้กิ่งไม้แห้งมาเตรียมก่อไฟเอาไฟไล่นะเอาควันเนี่ยไล่ผึ้งออกนะคะแล้วก็นำกิ่งไม้สดที่มีใบเขียวๆมาวางเรียงกับพื้นจากนั้นเอากิ่งไม้เศษไม้แห้งนะคะมาวางซ้อนบนอีกทีหนึ่งก่อนที่จะนำกิ่งไม้สดมาวางทับอีกทีโอ้เขาหลายขั้นตอนเหมือนกันนะคะรวมเข้ากันมัดด้วยเชือกปอหรือเถาวัลย์คล้ายกับคบเพลิงนะคะนี่วิธีการของเขา
อ่า อืมใช่ อ่า และก็บอกว่าเมื่อพร้อมแล้วเนี่ยคนที่จะขึ้นไปเอารังผึ้งก็จะเริ่มนำไม้ที่เตรียมไว้เนี่ยนะมาต่อเข้ากับต้นไม้ที่จะขึ้นไปเอารังผึ้งเป็นขั้นๆขึ้นไปนะครับซึ่งแต่ละขั้นให้ห่างกันราว1เมตรนะครับเมื่อใกล้ถึงรังผึ้งประมาณ5เมตรก็จะหย่อนเชือกลงมาเอาอุปกรณ์ที่เหลือขึ้นไปเมื่อถึงคนที่อยู่ด้านล่างและข้างบนต้นไม้ก็จะเริ่มจุดไฟเผาให้เกิดกลุ่มควันขึ้นนะครับเพื่อให้ผึ้งมันงงมึนงงนะ
ค่ะ
แสบหูแสบตาไปเลยผึ้งนะ
ไล่ผึ้งหนีก่อนก่อนจะเอารัง
เอ อ ให้มันแสบหูแสบตาไปชั่วคราวแล้วก็บินออกจากรังไปจากนั้นก็ใช้มีดตัดเอาหัวน้ำผึ้งใส่ถังก่อนนะแล้วก็ค่อยหย่อนลงมาให้คนที่อยู่ด้านล่างนะครับแล้วก็ตัดเอารังผึ้งที่เหลือใส่ตะกร้าพายลงมานะครับด้วยนะซึ่งใช้เวลาประมาณ5นาทีเท่านั้นเองนะ
ค่ะ ค่ะป๊อแป๊บป๊อแป๊บแต่ว่าต้องใช้
โอ้ แสดงว่ามีความชำนาญ
คนช่วยกัน
ใช่
นะคะ
มีความเชี่ยวชาญมากนะครับในการเอารังผึ้ง
ก็ สร้างรายได้ 500 ถึง 1,000 บาทก็รังผึ้งแบบที่เราเห็นฉ่ำๆอย่างนี้น่ารับประทานนะคะ
ครับผึ้งแท้นะผึ้งแท้นี่นะ
ค่ะ <laughs> เวลาเขาเอาน้ำผึ้งมาขายเนี่ยถ้ามีรังผึ้งอย่างนี้ด้วยค่อยวางใจหน่อยนะคะ
ใช่ใช่